เอาแล้วนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ ในเกมนี้ก็เป็นเกมง่ายๆ เพียงแค่เราจะต้องวาดเส้นให้ไปถึงเส้นชัยนะคะ เดี๋ยวก่อนถนนแบบใดทำไมมันโค้งเคิ้งแบบนี้ โอเค หวังว่ารถมันจะไปถึงนะคะ
ไปแล้วครับ รถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไง นี่ถึงเส้น
โอเค ตรงนี้มีสะพานเนี่ยสะพานอะไรมึงมองยังไงก่อนกำแพงนะคะ นี่เลยเราจะต้องวาดแล้วก็วาดโค้งแบบนี้ รถสามารถเหินขึ้นไปได้นะคะ นี่เลยค่ะ ไปเลยลูกปาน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 นี่โอ้โห slope ด้วย slope ด้วยนี่เป็นตรงนี้ง่ายเลยนะคะ ตรงนี้เราก็วาดมาก่อนโอ้เดี๋ยว <laughs> ถนนมันยึกยือแบบนั้นล่ะ โอเค แล้วก็ท่อสะพานนะคะ นี่แหละคือคำว่าท่อสะพานที่แท้จริงนะคะอ้าวรถติดเอามาสร้างใหม่นะคะเดี๋ยวก่อนตรงนี้ให้รถมันสามารถขึ้นเนินขึ้นเหินไปได้โอเค แบบนี้ล่ะไปเลยปึ๊บนี่ครับผมนี่รถซื้อแกงครับผม แต่ว่าโคตรจะแรงนะคะ ลงสะพานไปแบบสมัตโวนปึ้ง เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะมันมีอะไรแอบแฝงอยู่หรือเปล่า โอเค ไปได้อยู่ไปได้อยู่โอเคปึ๊บไปเลยค่ะลูกไปทำไมรถไหลช้าจังวะรถไหลช้าอ๋อเหมือนว่ารถน้ำมันหมดมา feel แบบให้รถมันไหลไปเองอะไรงี้ เออก็น่าจะใช่นะคะรถน้ำมันหมดปึ๊บ เอาด่านนี้คือเหมือนด่านที่พี่เคยเล่นเลยว่ะแต่ก่อนขึ้นได้เปล่าปึ๊บ slope ไปนะคะ สร้างเป็นสะพานไปค่ะโอเคปึ๊บไปเลยอ้าวไม่ไปอ่ะอ๋อไม่มีน้ำมันเดี๋ยวอ๋อไม่มีเครื่องแล้วจะถอดเครื่องยนต์ออกหาประแสงอะไรแล้วปะโถถ้าแบบนี้นะคะ เราจะต้องไปข้างล่างอุ้ยเดี๋ยวก่อนมันติดประวัติสร้างแบบนี้เลยนะคะแบบนี้ละลำเลยพี่ไปเลยค่ะ โอ้เป็นงาต่อให้ไม่มีเครื่องนะคะ ก็สามารถไปได้อื้อชึบเรียบร้อยรอบนี้น่าจะมีน้ำมันนะคะเดี๋ยวก่อนอะไรอ่ะอะไรม่วงๆอ่ะคุณผู้ชมไม่รู้อ๋อเป็นสปริงเด้งดึงเปล่าเออน่าจะใช่นะคะคุณผู้ชมไปลูกเด้งเข้าเส้นชัยไปเลยลูกไปจังหวะนี้ปึ๊บนี่นี่น่าจะมีเครื่องนะคะเดี๋ยวก่อนมันต้องใช้ข้างล่างเปล่าวะเออข้างล่างมั้งโอเค ไปด้านล่างก็ได้นะคะเชิบขึ้นไปไม่รู้ได้โอ้เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวอะไรเนี่ยไปค่ะจังหวะนี้ครับผมไปครับผมนี่ ไปเส้นทางข้างล่างนะคะข้างบนไม่ไปก็ได้ปึ๊บขึ้นไปเชิบนี่ไม่ตกด้วยอ้าวแล้วไม่ได้ดาวสักอันเลยหรอตรงนี้มีสปริงแล้วอุ้ยเดี๋ยวก่อนไม่มีน้ำมันเครื่องหรอไม่ใช่ปัญหานะคะ นี่เลยแค่นี้พอไป ไม่มีเครื่องไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆไหลไปนะลูกนะปึ๊บเด้งจังหวะนี้เด้งเด้งเข้าเส้นชัยไปเลยลูกนี้รอบนี้มีเครื่องว่ะเดี๋ยวก่อนนะเราต้องสปริงขึ้นไปใช่ปะแค่นี้พอไหมปึ๊บไปเลยค่ะฟึบนี่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอุ้ยเดี๋ยวก่อนมันรถโอ้โหขึ้นไม่ไหวว่ะเครื่องไม่แรงว่ะเอาใหม่ค่ะคุณผู้ชมอ๋อการที่เราจะได้ดาวเยอะเนี่ยคือเราห้ามใช้หมึกเยอะเกินนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่จำเป็นปะดาวมันเอาไปทำอะไรก่อนอะขึ้นไปแบบนี้นะคะเปิ๊บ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 อ่ะแค่นี้พอแค่นี้พอนะคะหวังว่าน้องจะขึ้นไปได้ไหมฮึบเลฮึบฮึบเลฮึบอุ้ยขึ้นไม่ได้อ่ะไปไม่ไหวอ่ะทำไงดีคุณผู้ชม แบบนี้ได้ไหมแบบนี้ได้ไหมไปไหมขึ้นไหมขึ้นไหมเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันไม่ขึ้นน่ะอ๋อ พี่รู้ละหรือว่าเราจะต้องสร้างทางแบบนี้วะแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ โอเคได้ไหมได้ไหมไม่รู้โอเคได้ไหมได้อยู่เอ้า <laughs> แล้วมึงติดขอบพี่ขอให้ได้นะคะเราจะต้องมีแรงส่งนะคะอีกนิดเดียวขอเถอะขอร้องละพี่เรียบร้อยปึ๊บเด้งไปเลยลูกโอเคจังหวะนี้วาด วาด <laughs> ได้2 ดาวอ่ะก็ยังดีวะไม่มีเครื่องอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม มาไม่ใช่ยากไม่ใช่ยากนะคะไม่ใช่ยากโอเคไปเลยลูกไป แบบนี้นะคะแล้วก็เด้งสปริงขึ้นไปเลยลูกค่อยๆไหลไปไม่ต้องรีบร้อนนะจ๊ะรถซื้อแกงนะคะไม่แรงอยู่แล้วนี่เรียบร้อยเป็นไงโอ้โหแหลมเลยโอ้อันนี้อะไรอ่ะเราต้องบังคับเป้า ลองดูลองดูนะคะลองดูนะคะเราต้องบังคับหรอหรือไงต้องบังคับเปล่าอ๋อมันสลับนะคะโอเค <laughs> แมงมุมก็ยุ่มหลังคาว่ะรถแมงมุมนะคะอุ้ยได้3 ดาวเลยไปค่ะไปค่ะกลับรถละคะกลับรถละคะแป๊บหนึ่งนะคะแบบนี้ได้ปะแบบนี้ได้ปะ ไปเรายังไม่รู้ทิศทางของมันนะคะว่ามันยังไงอ๋อเดี๋ยวก่อนเราต้องวาด อ้าวไม่ได้อ๋อมันต้องวาดมาตรงนี้ก่อนนะคะเราต้องวาดให้ถึงเส้นชัยเลยนะคะ กะจุดเฮ้ย มันก็ไม่ได้ปะวะอ๋อเราจะต้องสร้างเปิ๊บอ๋อเดี๋ยวก่อนลงมา <laughs> ลงไม่ได้โอ้ยได้ไหมลูกได้ไหมไม่ได้ รู้แล้วรู้แล้ว โอเควาดตรงนี้นะคะวาดตรงนี้นะคะ เมื่อน้องมาตรงนี้ปุ๊บเราก็จะสร้างสะพานให้น้องมาตรงนี้ ได้อยู่หรือเปล่าไม่รู้พี่คิดว่ารอบนี้แหละพี่ผ่านแน่นอนค่ะเฮ้ยโอ้ยน้อง <laughs> แล้วหลุดโลกไปเลยอะโอ้โหนี่แล้วก็เถียงมาตรงนี้ค่ะเชิบได้แล้วไปเลยลูกไปเลยลูกไป ไปลูกไป รอบนี้ไม่ตกโลกนะคะไปลูกขี่ไปลูก นี่ยังไม่ผ่านก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วคุณผู้ชมอันดับต่อมานะคะก็ยังไม่หลุดพ้นกับไอ้นี่สักทีนะคะไอ้ตัวที่มันกลับหัวเนี่ยโอเคไปค่ะวัดไปค่ะวัดไปค่ะเชิบ มันก็จะโค้งนิดหนึ่งเปล่าโค้งโค้งโค้งไปเลยโค้งไปโค้งไปปึ๊บ หวังว่าได้นะครับผมไปจังหวะนี้แล้วน้องก็โค้งไปนะฮะโอ้โหอันนี้ง่ายกว่าเมื่อกี้นะคะ หรือว่ามันอาจจะง่ายแหละแต่เราไม่รู้วิธีเล่นไงคุณผู้ชมบางทีนะคะอะไรมีหลุมดำอีกแล้วหรอโอ้โหตายแล้วหลุมดำก็มาบอกคุณผู้ชมไปแล้วไงปึ๊บแล้วก็ มาโผล่ตรงนี้หรอเราต้องวาดตรงนี้ไหม ไม่รู้เหมือนกันเอาลองวาดไปก่อนนะครับเผื่อไว้โอเคไปเลยลูกปึ๊บโผล่มานี้ปึ๊บจริงๆเราไม่ต้องวาดตรงนี้ก็ได้มั้ง เขามีกิมมิคลูกเล่นมาใหม่ๆเรื่อยๆเลยนะคะคุณผู้ชมเอ้ยนี่มาแล้วก็อ๋อรอบนี้ไม่มีน้ำมันเครื่องว่ะมาตรงนี้นะคะ แล้วมันจะถลายลงมาปะ เราต้องวาดไหมไม่ต้องหรอกมั้งโอเคไป ปึ๊บค่อยๆไปนะคะ แรงๆหน่อยได้ไหมเดี๋ยวไม่ถึงถึงเถอะโอเคไปอ๋อถ้าลงมานี่คือแรงนะคะโอเค โอ้เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งโอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ๋อเดี๋ยวอ๋อรู้แล้วพี่รู้แล้ววาดมาก่อนค่ะเชิบมาเข้าหลุมดำปุ๊บและน้องก็จะมาตรงนี้เพื่อมาเข้าเส้นชัยโอเคไปเลยลูกไปเลยปะเนี่ยอย่าเลยนะคะโอเคโอ้โหมาแรงมากสไลเดอร์มาเลย อันนี้มีตัวช่วยทำให้ไวด้วยว่าโอเคเราจะต้องมาโดนตัวช่วยใช่ไหมโอเคไปแล้วน้องก็จะโผล่มาตรงนี้นะครับ วางไว้ข้างล่างโอเคไป ไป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 โอ้โหแรงมากฟาส8เลยคุณผู้ชม โอ้ยเจอกับห่วยก็ว่าเจอกับห่วยก็ว่าไม่เป็นไรค่ะเล่นได้โอเค แล้วน้องก็จะกลับหัวมาตรงนี้นะคะเอาวัดโค้งนิดหนึ่งวัดโค้งนิดหนึ่งเค มา ไม่มีอะไรที่มันยากเกินไปนะคะโอเคฟืบนี่กลับหัวไปค่ะอย่าตกนะคะอย่าหันหลังอย่างเดียวพอถึงไหมเนี่ยถึงไหมอีกนิดเดียวขอร้อง อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวมันก็ให้กูไม่ได้เนอะโอ้โห หรือว่าเราจะต้องแบบอย่างนี้เลยวะให้มันเป็นทางไหลเปล่าคือด้วยความที่มันกลับหัวไงพี่ก็เลยแบบ จะงงนิดนึงเพราะว่ามันกลับหัวเนี่ยดิโอเคได้ไหมปึ๊บไป กลับหลังโอ้โหจบไปค่ะปึ๊บจังหวะนี้ไป เฮ้ยไหลอยู่ไหลอยู่ แต่มันก็ไม่ไหลว่ะเดี๋ยวพี่จะวาดโค้งแบบเยอะๆเลยนะคะแล้วก็ให้น้องมาเลยปึ๊บไปไปลูกรอบนี้ถ้าไม่ได้ขอใช้ตัวช่วยนะคะขออนุญาต ใช้ตัวช่วยมันต้องโค้งเยอะๆนี่เอง เนี่ยมันกลับหัวเลยมันงงไงคุณผู้ชม อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กลับหัวได้ไหมคุณผู้ชม มันปวดกระบาลเกินไปว่ะอันนี้ง่ายอยู่นะคะไปครับผมเด้งเอ้ยมันจะเด้งเกินไปเปล่าเด้งไปเอ้ยนั่นไงกูว่าแล้ว โอเคพี่ลูกแก้วละพี่ลูกแก้วแล้วนะคะ ถ้าเราวาดแบบนี้นะครับวาดไปใช่ไหมพี่ก็จะสร้าง barrier นะคะ barrier ไม่ให้น้องมันเตลิดไปปึ๊บนะพี่ว่ารอบนี้ได้แหละได้ ว้ายโถ่เอ้ยครับฟางแม่งแบบเยอะๆเลยไม่สนใจแม่งแล้วว่าจะได้ดาวไม่ได้ดาวนะคะขอให้ผ่านด่านอย่างเดียวล่ะคุณผู้ชมเจิบโอ้เป็นไง นี่มีตัวเร่งว่าอ๋อไม่อ๋อที่มันมีตัวเร่งเพราะว่ามันไม่มีมอเตอร์โอเคไม่เป็นไรครับผมนี่เอามา แล้วก็อุ้ยน้องจะเด้งมาใช่ปะน้องจะเตลิดปะ ไม่รู้เหมือนกันลองดูก่อน ลองดูก่อนนะคะไม่รู้ว่าน้องจะเตลิดไหม ไปครับผมใช้แรงดันแรงดันเอ้ยไม่เตลิดนะคะโอ้ได้3ดาวเลยรอบนี้ มีตัวกลับอีกแล้วถ้าเราวาดมาอย่างนี้ใช่ไหมวาดปุ๊บแล้วน้องก็จะกลับมาแล้วก็จะปึ๊บปึ๊บอย่างนี้เลยโอเคได้ละพี่ว่ามันง่ายอยู่นะคะว่าง่ายอยู่นะคะง่ายอยู่นะคะ เราก็กลับเอ้ยกะนะฮะโอเคแล้วก็โค้งมางี้โอเคโค้งมางี้โอ้ มันมีตัวเร่งว่ะพี่ว่ามันง่ายอยู่นะคะถ้ามันมีตัวเร่งแต่ก่อนแต่ว่ามันจะส่งกันไหม ง่ายค่ะง่ายค่ะเป็นไง เราจะหลุมดำอีกแล้วนะคะหลุมดำหลุมใจนะครับ มาวาดมาตรงนี้พี่ว่าหลุมดำเนี่ยง่ายสุดละ แล้วเราก็จะวาดมางี้โอเค พี่ว่าหลุมดำเนี่ยง่ายที่สุดแล้วนะคะเท่าที่พี่เล่นมานะครับนี่เลยปึ๊บเป็นไงมันก็จะมีง่ายยากผสมกันไปนะคะเกมแบบเนี้ย โอ้นี่มีตัวเร่ง2อันเลยเหรอโอ้มันไม่มีคือมอเตอร์นะฮะโอเค ไปค่ะแบบนี้แล้วก็ชึบนี่เลย ยิบเลยง่ายปะโถเอ้ยใครบอกว่ายากโถเอ้ยง่ายง่ายคุณผู้ชมเชื่อพี่ปึ๊บโดนตัวเร่งไปตัวเร่งไปนี่ เอาโห แล้วมันมีย้อนหลังด้วยวะ <laughs> มีย้อนหลังด้วยว่ะอ๋อ นี่ไง มันไม่สามารถเดี๋ยวก่อนนะ มันถอยหลังได้ปะไม่ได้ว่ะ ถอยหลังไม่ได้ จะบ้าเหรอ ถ้าแบบนี้นะคะ พี่ก็จะต้องทำให้น้องขึ้นมา ขึ้นมาโอ้โหเดี๋ยวก่อนมันสูงไปเป้า มันสูงไปเป้าน้อง มันสูงไปเป้า ขึ้นได้หรอ โอเค มันติด โอ้โหว่ายังไงเนี่ยเติบแล้วเราก็จะมาโผล่ตรงนี้แล้วเราก็จะขึ้นไป มันได้จริงอะถามจริงไปนะคะ ไม่ลองไม่รู้ โอ้ ขึ้นไหวไหม ขึ้นไม่ไหวว่ะ นี่เลย <laughs> วาดกันเอาไว้ ไม่ต้องลงมานะคุณผู้ชม โอ้ยตายแล้วเอาใหม่ โอเค วาดยังไง วาดตรงนี้ โอเควาดตรงนี้นะคะ โอ้เขาวาดตรงนี้เลยเหรอตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะคุณผู้ชม เราก็ไปวาดถึงตรงรถเลยอะอ๋อ แล้วก็ขึ้นตรงนี้ ให้น้องขึ้นไปเองอ่ะส่วนตรงนี้ก็ไปตรงนี้ค่ะ เออ ไป บางทีเราก็ไม่รู้เทคนิคของเขานะคะ ใครจะไปรู้ว่าเทคนิคของเขายังไง ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม นี่ขนาดกูใช้ตัวช่วยยังใช้ไม่ได้ ขนาดใช้ตัวช่วยนั่นยังไม่ผ่านเลยอะคุณผู้ชม กูจะบ้าแล้วเนี่ย โอเค อ๋อ เราต้องวาดให้ตรงตามเส้นเขาเลยเหรอ โอ้ยมือไม่นิ่งก็ทำใจยากอยู่นะคะ อ่ะ เป็นไง อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ไป ตรงนี้ไป ไปค่ะ ค่อยๆไป โอเค อ่ะ อ่ะ มา ไป ถ้าไม่ได้กูก็ไม่เล่นแล้ว ไป เออ มันต้องได้สิ มา เฮ้อ เฮ้อ ทำไมไม่ได้ คุณพระ เดี๋ยวนะ แล้วฉันไม่วาดตรงตรงไหนอะ อันนี้ไม่ตรงละ อ่ะ วาดไม่ตรงตรงไหนวะ มันก็ตรงอยู่นะคะ เนี่ย เนี่ยขนาดตัวเกมใบ้นะเนี่ย มึงยังไม่ผ่านเลย พี่ว่ามันไม่น่าจะใช่ปัญหาของพี่แล้วล่ะคุณผู้ชม เออ มันน่าจะเป็นปัญหาตัวเกมหรือเปล่า หรือว่าตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้ไหม มึงจะให้ตรงขนาดไหนวะกูถามหน่อย ฮะ โอเค ไป อ่ะปึ๊บ ตรงนี้อ่ะ อ่ะ นี่คือตรงสุดๆเลยนะคุณผู้ชมดูไว้นะ เป็นพยานนะคะ เนี่ย ถ้ามันไม่ผ่านมันก็อยู่ที่ตัวเกมแล้วล่ะ โอเค นิดเดียว โอ้โห กูจะบ้า มันจะต้องให้ตรงขนาดไหนวะ โอ้ย ตัดจบเถอะปวดหัวเว้ย เอาล่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใคร หมดหัวเว้ย